สวัสดีค่ะ และในวันนี้นะคะ นุ้ยก็จะพาทุกคนค่ะ ไปรู้จักกับอาหารเสริมที่มีชื่อว่า Sandy ทรี ดี Detox กันแบบใกล้ชิดมากกว่าเดิมค่ะ นี่เลยนะคะ อาหารเสริมจะอยู่ในกล่องแบบนี้นะคะ สีสันน่ารักมากๆ รวมไปถึงกล่องยังดูดีมากๆอีกด้วยค่ะ จะระบุไว้เลยนะคะว่าเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คลิกมาดูด้านหลังนะคะ ก็จะเห็นเลยค่ะว่ามีสารสกัดต่างๆ มากมายถึง สิบเก้า ชนิดด้วยกันนะคะ แล้วก็เป็นสารสกัดคุณภาพที่นำเข้าจากต่างประเทศอีกด้วยค่ะ แล้วก็มาดูในส่วนของปริมาณนะคะ มีปริมาณค่ะที่เยอะมากๆด้วยนะคะ ถ้าหากว่าใครเนี่ยเอาไปเปรียบเทียบกับนะคะแบรนด์อื่นๆในท้องตลาด ก็จะเห็นได้เลยค่ะว่ามีปริมาณที่มากกว่า นั่นก็คือจะทำให้คุณทานแล้วเห็นผลแล้วก็มีประสิทธิภาพชัดเจนมากขึ้นนั่นเองค่ะ ค่ะในกล่องนะก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สิบ ซองค่ะ วิธีการทานไม่ยากเลยค่ะ หนึ่งซองนะคะ จะผสมน้ำเปล่า หนึ่งแก้วค่ะ ฉีกซองมาแบบนี้เลย นี่นะคะ แล้วก็เทค่ะ ให้หมดซองเลย นี้ คนแป๊บเดียวเท่านั้นค่ะ ก็จะละลายหมดเลยค่ะ นี่นะคะ นี่หน้าตาของเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วจะเห็นความเป็นไฟเบอร์ที่เข้มข้นแล้วก็ชัดเจน แล้วก็มากกว่าแบรนด์อื่นๆในท้องตลาดทั่วไปอีกด้วยค่ะ เอาล่ะ ตอนนี้เนี่ยนุ้ยขอดมกลิ่นหน่อยแล้วกันนะคะ ว้าว หอมมากๆเลยค่ะ กลิ่นน้ำเหมือนน้ำผลไม้ mix berry เลย หอมมากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้ขอชิมหน่อยละกันนะคะ ว้าว ทานง่ายด้วยอ่ะ กลิ่นก็หอม ชอบอ่ะ แล้วสำหรับท่านใดนะคะ ที่อยากจะลดน้ำหนักค่ะ นี่เลยค่ะ แนะนำนะคะให้ทานแซนดี้แทนมื้ออาหารเย็นค่ะ หรือว่าจะทานก่อนมื้ออาหารเย็นก็ได้นะคะ เพราะว่านอกจากจะมีไฟเบอร์แล้ว ยังมีส่วนผสมของไคโตซานค่ะ ที่จะช่วยบล็อกแป้งแล้วก็ไขมันนั่นเองค่ะ ทั้งอร่อยและมีประโยชน์ครบทั้งสามมิติขนาดนี้ ห้ามพลาดกันเลยนะคะ และสำหรับท่านใดค่ะที่อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าวิธีการสั่งซื้อนะคะ ดูตามด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ